มายิ้มให้น้องด้วย
รัก ค่ะ ได้เลยได้เลย
เขาให้
เดี๋ยวขอให้ส่งอีกครั้งนะคะ
ตัวแทนคุณครูนิดนึงค่ะ
ครับผม
แต่ <laughs>
เจน เอาโทรศัพท์ของคุณให้
อ๋อของครูยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ซองที่เราจะ
อ่ะ
ตัว
เดี๋ยวขอมอบซองให้กับทางตรงนี้ก่อนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีส่งมา
ดีแล้ว
เหมือนเดิมได้ค่ะ
อันนี้คือแบบที่ห้อยมาที่
เดินอยู่
ไหนอ่ะอยู่นี่อ๋อมองไม่เห็นลืมไปแล้ว ไม่ใช่คือเด็กคุณจะบอก เดี๋ยวทำนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญท่านรองได้ค่ะสักขีพยานค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว รอ เดี๋ยวพวกเงินจริงๆเดี๋ยวทางศูนย์เขาส่งไปให้
เอา ค่ะ
เขาแจ้งแล้ว
ค่ะต้องหน่อยนะคะขออนุญาตนะคะ1 2 3ค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็จะมีอีกนิดหน่อยอันนี้นี่ให้ครูบริหารไปเลยเป็นการให้เป็นทำเป็นอาหารกลางวันให้เด็ก
เป็นอาหารสร้างแบบเป็น
ได้
ให้กับเด็กเรียน
มื้อพิเศษให้กับเด็กค่ะแต่เป็นเมนูพิเศษจากปกติเท่านั้นเองค่ะอันนี้คุณครูบริหารได้เลยแต่ถ้ามีรูปแบบก็ขอนิดนึงค่ะฝากทางที่เสนอมาก็ได้
ถ่ายภาพไปให้ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะน้องวินหันหน้าหน่อยลูก1 2 3ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำไม เนี่ยน้องคนนี้เรียนได้แค่ปีเดียว
อะไรนะคะ
บอกว่า
เรียนได้แค่ปีเดียว
เขาอายุ18 อ๋อ
18 ปีแล้วเพิ่งเรียนได้ปีเดียวเพิ่งเจอ
อ๋อ
โอ้
เนี่ยจะต่อกศนไม่รู้จะได้หวังทำรองไหม
ก็คือในบัตรอะค่ะระบุแค่ว่าเป็น หูอะค่ะบกพร่องทางการได้ยินแต่จริงๆแล้วก็คือทางร่างกายด้วย เพราะการควบคุมร่างกายอะไร
สอง ให้ว่าผมมามอบไอ้ดีเจคนดื้อได้
เพราะว่า
ผมฟังด้วยคือมอบให้น้อง แต่ว่าผมถามยังให้น้องก็ได้เรียนต่อ
ใช่แต่เขาไม่ได้จบป .6 อะค่ะก่อนหน้านี้เขาเรียนโรงเรียนบ้านราชบพิตรอะค่ะก็คือ
อ๋อ
วุฒิจะไม่มี
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าอายุ19เกินก็เรียนที่นี่ไม่ได้อยู่
ใช่เรียนไม่ได้อยู่ใช่
คือตอนนี้ยังกำลัง พัฒนาหลักสูตรอยู่ค่ะ
ขอช่วยครูได้ไหมจะถามต่อ
ก็
ช่วยบังคับครูต่อ
ครับ
ว่าจะทำบันทึกข้อความกับผอ.นะคะว่าเพราะว่าเขาอยู่ด้านหน้าโรงเรียน
ใช่
ค่ะ ว่าเคสนี้จะอนุญาตไหม
ต่อสักปีหนึ่งเนาะ
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาอะดีกว่าอยู่บ้านอย่างน้อยก็ได้มาพูดคุยแล้วก็
ใช่ใช่
ต่ออะไรกศน
เรียนอะไรก็เรียนได้
ใช่ได้ฝึกการใช้
เราจะให้
วิจารณ์ส่วนตัวอะไรแบบนั้น
คือเมื่อก่อนเขาไม่ได้เขียนอะไร
ใช่ต้องอยู่ก่อนอยู่
ก็เรียนแค่เขียน
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านรองด้วยนะคะที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ให้เกียรติมาต้อนรับทางมูลนิธิของเราค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
แล้วก็โชคดีที่เรามีพี่เสนอค่ะ เป็นสะพานบุญแล้วกันเนาะใช่ค่ะ ก็แนะนำมาจริงๆ เคยเจอกันทางเพจมาปีก่อนนู้นแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งมาได้คุยกันจริงจังอีกทีก็คือครั้งนี้แล้วก็มีโอกาสได้มาลงพื้นที่
อืม
ถ้ามีอะไรหรือต้องการจะฝากอะไรค่ะสามารถประสานงานทางพี่เสนอก็ได้ค่ะ หรือจะเอาใช้เบอร์แฟกก็ได้ค่ะได้โดยตรงเหมือนกัน ก็จะมีการแชร์ข้อมูลกันประจำอยู่ค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะนายกมีอะไรอยากพูดกับ
นะครับ
นี้ไหมคะ
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆจริงๆตัวผมเองก็มีความพิการด้วยนะครับคือผมเป็นคนตามองไม่เห็นนะครับแล้วก็เป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยครับแล้วก็อันนี้เนี่ยครอบครัวเราก็มาทำเป็นมูลนิธิเพื่อที่จะเน้นมาช่วยเหลือเด็กๆนะครับโดยเฉพาะเด็กพิการครับยังไงก็ขอบคุณทั้งทางท่านรองนายกอบตนะครับแล้วก็ทางผู้พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูทุกท่านเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครูก็ครูพูดอะไรนะนิด
ค่ะ
ช่วย
ก็คือจะนำเรียนให้ทราบนะคะจริงๆท่านผอ.วาสนาสุขเกษมนะคะคือท่านก็จะอยากจะมาด้วยตัวเองเพราะว่าเห็นท่านประธานมูลนิธิมาด้วยตัวเองอะค่ะก็คืออยากจะพอดีท่านติดครม.สัญจรนะคะวันนี้
อ๋อมีรมสัญจรมา
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ก็คือเป็นตัวแทนของนักเรียนนะคะขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ท่านได้มีโอกาส มาร่วมทำกิจกรรมมาร่วมในการบริจาคในครั้งนี้ค่ะก็คือหวังว่าโอกาสหน้า
ครับ
พวกเราคงได้พบเจอกันใหม่
ไม่เป็นไร เออ
แล้วก็ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวนะคะ
ครับ
ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะกิจการ การงานการเป็นอยู่ปัจจุบันขอให้สุขสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไป
โรงเรียนหน้าวัด
ไปที่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับท่านรองนิดนึงค่ะพี่เสนอมาขอสักรูปนึงค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้เลย
สักรูปนึงค่ะ
ครับ
ประมาณ
ขยับใกล้กันนิดนึงค่ะกระชับนิดค่ะขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออีกรูปค่ะโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปต่อนะ
อ๋อน้ำนิดนึงค่ะ
น้ำ
อ๋อ
อ๋อมีน้ำด้วย
กินไม่ได้
เดี๋ยวเราทยอยส่งรูปให้นะคะ
ได้ได้
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
โรงเรียนอะไร